เดี๋ยวเดี๋ยว
ขีบมันตรงไหน หัวจุดไหน ดอกที่สองตรงไหนของช่อตรงไหน อืมนะ ได้เราน้องดูก่อน
ต้องดูเห็นแล้วอร่อย
น้องของเราก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองดอก ตอนแรกแกได้มันเปื่อย เอาเราไปแจ้งไงเข้าใจนะ เอากีบที่สอง น้องเขาโหมันได้ กีบที่นี่กีบนะนี่นะ ลองกีบน้อยๆขี้ขี้เยอะๆลูกไอ้รูดเยอะๆลูกรูดให้มันเข้าเยอะๆเนี่ย ทำไม
ม้วนเยอะ
จัดข้างลุ่มก่อน
นะครับ
ไปนะครับ แล้วมันก็เป็นช่อได้กัน
ไม่ได้อะได้
นะ
มันจะได้ได้ ติดมือนะ
ไหน โอ้ได้ดอกเราเก่งอ่ะ
มันจะได้ครับ ม้วน
มัดอะลูกมัดมัด
มันจะได้เอาไว้
มัด มัดมันแน่นอันนี้อันนี้ลูก
มันจะได้ก็ได้นะครับคุณนี่นี่ครับ
อืม ต้องกลับไว้กลับมา ต้องเอาไปได้นะ เออทูบจะมาเป็นกิโลนี่แหละอันนี้ จุ่มเข้าไปในกาวนี่ อย่าหัดปั่นไว้หนึ่ง พอพอประมาณ ไม่ใช่จะง่ายนะกันเนี่ย ถ้าหนูว่าต้องเอาซุปเขาจะต้องเอากีบผมได้ประหยัด อ่ะ หมด ห้าหรือห้าก็ได้แล้วนะลูกนะพอละ เอาอันนี้ใส่เลยเออพูดได้ใส่ตกลงเอาอัน เอออันนั้นได้หกมัดเลย
ได้ไหมอันนี้
เอาลูกเอาคน เอามีอันเดียวกัน ได้ยายมีอันเดียวกัน อันนี้อันเดียว แรกจะต้องเอาอันนี้อันนี้ ขึ้นต้น ก็มันต้องเตรียมงานก่อน